สนับสนุนโดย Elite Holiday ศูนย์การแพทย์ฟื้นฟูสุขภาพบางกอกแอนตี้เอจจิ้งเซ็นเตอร์ ช่วงอร่อยรอบครัว อร่อยรอบครัวเราอยู่กันที่ระยองกับโรงแรมมาริออตกับห้องอาหารซีซอลเดี๋ยวเราไปบุกครัวล้วงสูตรเด็ดกันเลยดีกว่าครับ
คนนี้เลย พี่คนนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อสวัสดีครับเชฟครับ ตกลงอ๋ออ๋ออ๋อคนนี้เหรอ
คนนี้ คนนี้เชฟสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ๋อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เชฟครับ
คุณผู้ชมเรานัดเชฟยอดฝีมือไว้คุณผู้ชมฮะ
ครับ
เชฟสายยันหรือเปล่าครับ
นี่
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
พี่
อ๋อไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ชื่อพี่ก็ชื่ออโลฮาฮะ
ครับ
อลงกรณ์ครับอลงกรณ์ครับ
เอาใช่เหรออลงกรณ์ไม่ใช่ชื่ออโลฮาอ่านผิดอ่านผิด
อลงกรณ์ อโลฮาไปฮาวายอีกนะฮะ
โทษ พี่ อ๋อเหมือนอโลฮามากชื่ออลงกรณ์
อโลฮาสวัสดีสวัสดีสวัสดีอโลฮา
ครับ
เชฟอลงกรณ์นะครับเป็น Executive Chef นะคุณผู้ชม
ครับ อลงกรณ์ครับ
โอ้โห
ครับโหเป็นเชฟใหญ่สุดเชฟผู้บริหารวันนี้ลงมือมาทำเองเลยมี
ครับ
เชฟเชฟคุมคอร์สด้วยหรือเปล่า
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลย
คุมทุกอย่าง
ทุก
ใช่ไหม
เลยฮะ
อย่างครับ
อืม นะ
ครับ
แปลว่าเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่เราอยู่ระยอง
อยู่ระยองคุณผู้ชมครับอยู่ภัตตาคารที่ชื่อว่า
Sea Salt ครับ
Sea Salt
ตัวซี
C เฉยๆนะครับตัว C เฉยๆแล้วครับ
ตั้งอย่างนี้เลยนะตัว
ครับผม
C เฉยๆคุณผู้ชมครับตัว C แล้วก็ hyphen Salt นะฮะ Sea Salt
ครับผม
จะไปเขียนให้มันยาวทำไมล่ะ
Cafe and Restaurant ใช่ไหม
มี S ตัวแล้วมี E ตั้งสองตัว
อ่าชื่อก็ภาษาอังกฤษเท่มากเลยแต่ทำไมมีเครื่องแกง เครื่องแกงอะไรเต็มไปหมดเลยเมนูเป็นอะไรครับ
เมนูนี้เป็นอ่าเมนู signature ของห้องอาหารเราเลยครับ
แกงสับปะรดใส่กุ้ง
อ่าแล้วจริงๆจะเป็นเป็น signature ของระยองเพราะว่าเห็นสับปะรดเนี่ยเราไม่ได้ใช้เนื้อสับปะรดนะฮะ
เราใช้
เราใช้ก็เรียกเป็นเป็นจุกสับปะรด
เฮ้ย
นี่ไง
คือไม่ได้ใช้เนื้อแต่ใช้ส่วนนี้ฮะอ่า
เฮ้ย
ใช้แกนเขา
ประมาณเป็นเป็นเป็นหน่อสับปะรดจริงๆแล้วแกงเนี่ยเป็นแกงเอ
เป็นหน่อสับปะรดเห็นไหม
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แกนมันเนาะ
่อ ใช่ไม่ใช่แกน
ตัว
ไม่ใช่
มัน
หน่อนะ
แกนอย่างนี้
อ่าครับผม
ตัวก้านอ่ะตัวก้านหน่ออ่ะ
ไม่ใช่ ตัวนี้ที่ที่จะงอกไปอีกลูกหนึ่งว่างั้นเถอะที่เขาตัดแล้วงอกอีกลูกหนึ่งไหม
ครับผม จริงๆตัวดอกตัวดอกมันเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นเป็นกิ่ง
อ๋อตัวดอกกิ่งข้างบน
ไม่ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นอันนั้นตัวอันนี้ตัวตัวตัวก้านมัน
ครับผมเท่าที่ผมทราบนะฮะระยองเป็นเป็นจังหวัดที่สามารถผลิตสับปะรดได้
ครับ
ดีมากดี
โอ้
อันดับหนึ่งของ
มากดีมากเพราะ
ครับ
ประเทศไทย
ว่าเขามี
ถูก
เหมือนกัน
ทะเลเออ
ผลไม้
ครับผม
เขาเขา
ผลไม้ระยองนี่ถือว่าใช้ได้
ดินเป็นทราย
ฮะ
ปลูกได้เหมือนกับตราด
ชิมชิมได้ไหม
ครับ
ชิมได้ไหมเชฟ
ลองลองชิมดูได้ครับรสจะมี
ครับชิมได้ครับเรียนครับอะไรต้องผู้ใหญ่ชิมก่อนคุณผู้ชมครับเผื่อเป็นอะไรไปฮะจะได้มีคนไปส่งขนาดนั้นเลยเหรอ
คล้ายๆ
อืม
เฝื่อนไหมเฝื่อนไหมเปรี้ยวไหม
จะคล้ายๆยอดมะพร้าวแต่จะมีรสขมติดนิด
ใช่
อ๋อ
ๆเป็นเอกลักษณ์
เจ๊พูดถูกเลย
คุณผู้ชมคล้ายยอดมะพร้าว
จะมีรสขมขม และไม่แข็ง
อืม
ฮะ
ไม่มีกลิ่นให้ลำให้รำคาญเหมือนกับหน่อไม้เนาะ
ครับผม
อืม
ผลแรกที่ผมได้กินแบบนี้ที่เชฟทำมาเรียบร้อยเชฟตอนนี้ไปปรุงอะไรครับ
เอามาทำแกงเป็นแกงทำเหมือนแกงเผ็ดเนี่ยฮะแกง
แกงแดงเนี่ยนะแกงแดง
คือแทนที่จะเป็นใช่เหมือน
แล้วส่วนมากเขาใส่อะไรครับเนื้อสัตว์
อืม
ก็ปกติจะใส่หมูใส่กุ้ง
อะไรก็ได้ไหม อ่าใส่
อ๋อใส่หมูใส่กุ้ง
ใส่หมูใส่ ใส่ไก่
ใส่หมูใส่ไก่ใส่
ใส่หมูกับไก่นะเหมือน
อ่าแต่ของ
กุ้ง
กับแกงหน่อไม้อย่างงี้เนาะ
แต่ผมก็คิดว่าคือในเมื่อเราอยู่ติดทะเลทำไมเราไม่ใส่
เหรอ
ครับ
เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกุ้ง
กุ้ง ครับ
อ๋อกุ้งขาว
แล้วจริงๆแกงนี้มันมีชื่อที่ที่เรา create ขึ้นมาใหม่
เขาเรียกว่าอะไร
ที่เรา create เข้ามาในเมนูของของห้องอาหารเรานะฮะ
ครับ
ครับ
คืออุสเรนตีเมืองแกลงจริงๆเนี่ยผมผันมาจาก
เป็นชื่อตัวละครอะไรวะ
บทประพันธ์ของสุนทรภู่
อ๋ออุสเร
ตอนหนึ่งซึ่งเป็นตอนที่อุสเรนตีเมืองผลึก
อ๋อเมืองผลึก
เมืองผลึกนี่ก็คือเมืองภูเก็ต
อ่า
อ๋อเมืองผลึกอ๋อ
แกงเนี้ยเรามาเสิร์ฟกับโรตีในเมื่อเราอยู่ที่แกลงเนี่ยแล้วแล้วแกงตัวนี้มันเป็นแกงของของจังหวัดระยองเมืองแกลง
ครับ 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 ครับ
เราก็ผันมาใหม่เป็นอุสเรนที่ใช้อุสเรนเพราะว่าอุสเรนเป็นเจ้าเมือง
อ๋อ ครับ
ลังกา
ลังกาครับ
อ่าก็เป็นแขกไง
เป็นแขก
ก็ท่าน
ก็เอาแขก
อ๋อ
ท่านก็ต้องเหวยโรตีแล้วคุณเอา
มา มา ทานกับทานกับแกง
แล้วคุณมีโรตีด้วยเหรอ
มีครับเดี๋ยวเสิร์ฟกับโรตี
อี
ไอ้ยา
แกงง่ายๆไม่ได้ยากเย็นอะไรขอ
ครับ แกงง่ายๆ ใช้น้ำมันพืชเลยนะครับ
ใช้น้ำมันพืชครับผม
อ่าใส่เครื่องแกงไปแค่นั้นเองเหรอ
ครับผม
อ๋อเราเราเอาไปเขาเรียกเอาไปเอาไปคั่วให้มัน
ผัดกับ
คั่วให้หอม
หอม
น้ำมัน
อ่า
ครับผม
นะครับ
โอ้นี่ใส่กะทิลงไปแล้วเหรอครับ
ครับผมใส่กะทิ
ครับ ผัดเสร็จก็กะทิลงไปเลยนะฮะโอ้โห
กะทิประประมาณกี่กระบวยนี่ครับเชฟครับ
เมื่อกี้ประมาณผมใส่ประมาณสามกระบวย
สามกันนะฮะ
ครับผม
อ๋อเชฟใส่แล้วไหมเนี่ย
กำลัง ไข่ครุ่งไข่กรุ้ง
ใส่กุ้งครับใส่กุ้ง
เป็นทานเล่นแล้วขม
เฮ้ย โอ้ดูดู
ครับ
ขม
ดีละ
แล้วก็ปรุงรส
หน่อย
เอาเอาอะไรครับน้ำน้ำปลาน้ำปลานี่มั้ย
น้ำปลาครับ
ๆครับ
น้ำปลา
ไว้ก่อน
น้ำตาลปี๊บเยอะหน่อย
เอาน้ำปลาน้ำตาลปี๊บเยอะหน่อย
เยอะกว่าน้ำตาลทราย
ครับแกงแปลว่าแกงนี่จะออกหวานๆนะ
ไม่น้ำตาลทรายน้อยหน่อยนะน้อยหน่อยน้อยหน่อยน้อย
แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึง
อ่า
หน่อย หอมเลยพอเชฟใส่น้ำปลาใส่ลงไป
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวใส่ใบมะกรูด
แล้วหอมเลย
ใบมะกรูดนะครับ
นึง พริกแกง
แดงหั่นแฉลบนะครับ แฉะเลย
เพราะใครใครเป็นคนต้นคิดอันนี้ก่อนหรือว่าเชฟไปเห็นมาแล้วเชฟเลยเอามา
น้องๆที่ที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นคนระยอง
อ๋อเขาบอกอ่า
เป็นของโบราณโบราณ
เพราะว่าจริงๆ ตามมาตรฐานของของมาริออทเนี่ยมันจะเราจะต้องทำอะไรที่มันมี
ของจังหวัดนะ
สนับสนุนท้องถิ่น
ท้องถิ่นเยี่ยมมาก
น้องอ่าน้องก็เลยพูดถึงคำว่าไอ้ไอ้จุกสับปะรดขึ้นมาแล้วเออไม่เราไม่เคยทาน
เออจุกสับปะรดเราก็ไม่รู้จักหรอกไอ้จุกสับปะรดนี่ผมว่าดีกว่าหน่อ
ครับ ครับผม
นะจุกสับปะรด
ครับผม
แล้วก็ ผมขอบคุณมาริออทมากๆเลยที่สนับสนุนคนท้องถิ่นนะ
ครับผม
และมันมีขาดตลาดไหม ไอ้จุกสับปะรดเนี่ย
มีเรื่อยๆฮะ ไม่ขาดตลาดแล้วฮะเพราะว่าตราบใดที่ยังมีไร่สับปะรดอยู่
ไม่ขาดเนาะ เพราะเราเราเราไปเอาที่ตราดเลยที่ตราดเขาเยอะไงสีทองไง
ครับผม
สีทองก็ยังอร่อยนะ
ครับ ครับผม
ถ้าหากว่าเราไม่ทานกับโรตี
ใช่
ก็ทานกับข้าวสวย
อืม
ทานกับเส้นบะหมี่
ไข่ ไข่เจียวหมูสับหน่อยไข่เจียวกุ้งสับหน่อยนะ
<laughs>
คำแรกที่ยังไม่ได้ราดเจ้าอาจารย์เนี่ยผมว่าตัว ตัวแป้งเนี่ยค่อนข้างเค็มพอเจออันนี้ก็ออกไปทางเค็มนิดหนึ่งแต่พอราดอันนี้ปุ๊บกลมกล่อมเลยคุณผู้ชมครับมีความเปรี้ยวความกรอบ ต้องทานด้วยกันนะที่คุณวิรุธขอบคุณคุณวิรุธมากที่ราดตรงนี้ให้ไม่งั้นเขาจะมาเค็มทางเดียวนั้นต้องอาจจะต้องไปทานกับข้าวอีกแบบหนึ่งอาจารย์นี่เข้าไปคุณผู้ชมครับโอ้โห
จบเลย
บอกเลย
อร่อยเลย
balance
อร่อยเหาะ
พอดี
ขอบคุณพระพุทธเรา
อร่อยเหาะเลยคุณผู้ชม
ที่ถ่ายทอดลงมาให้เชฟเราแล้วเชฟเราก็มาทำให้เราทาน
ครับ อืม
และขอบคุณมากๆที่มอบสิ่งดีๆที่ผมเกิดมาไม่เคยกินมาก่อนแม้ว่าอายุจะสี่สิบเจ็ดแล้วเพิ่งจะกินเนี่ยหนแรก
อืม เท่าไหร่นะเท่าไหร่
เจ็ดสิบสี่พูดกลับไปเร็วเลยพูดปากปากเร็วไป
วันนี้เรารู้แล้วคุณผู้ชมครับนี่คือแกงที่เชฟตั้งชื่อมาสวยหรูทีเดียวชื่ออุสเรนตีเมืองแกลงคุณผู้ชมครับนี่คือแกงหน่อสับปะรดหรือว่าเจ้ายอดสับปะรดหรือว่าดอกสับปะรดหรือว่า
ครับผมจุกสับปะรด
ไม่
จุกสับปะรดใช้คำอย่างนี้จุกสับปะรดแถวบ้านลองแกงดูเป็นแกงแดงแบบนี้ฮะเจริญอาหารแน่นอนคุณผู้ชมครับนี่คือรอบจานรอบโลกในช่วงรอบครัวเรามาล้วงเคล็ดลับการทำอาหารอาหารแปลกๆนี้ในครัวโรงแรมห้าดาวถึงระยองสัปดาห์หน้าเราไปไหนกันอย่าลืมติดตามรอบจานรอบโลกกับเคล็ดลับดีๆแล้วก็เตรียมตัวเจริญอาหารที่นี่เวลาเดิมครับวันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
จุกจุกจุก สวัสดีครับ
ครับ
เชฟขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับเชฟ
ครับครับ
คุณรุตครับสวัสดีครับ
ฟินไปกับอาหารจีนที่การันตีความอร่อยด้วยรางวัลมากมาย ชิมกาแฟอาราบิก้าเมืองน่านกับเบเกอรี่สไตล์ยุโรปล้วงสูตรเด็ดการทำเมนูกับดักชาวประมง